สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะ วันนี้จะมาทำการ live reaction กับคลิป Five Nights at Freddy's Security Breach Try Not to Laugh or Smile ครับผมนะ Best Five Nights Meme นั่นเอง คลิปนี้ก็เป็นคลิปโปรเจกต์ห้ามขำเลยครับผมนะ ดังนั้นผมต้องดูแล้วก็จะพยายามห้ามขำครับผมนะ ที่เห็นเหนื่อยๆแบบนี้ไม่ใช่อะไร เพราะว่าเกรงรอแล้วไง เกรงว่าจะไม่ขำตลอดคลิปต้องทำให้ได้ครับผมเนี่ย เปล่าความจริงคือเตรียมไม่นอนแต่เหนื่อยมาก <laughs> นะ ก็เลยเอาคลิปห้ามขำมาดีกว่า ผมจะได้ไม่ต้องขำ จะได้ ทำคลิปได้แบบเหนื่อยๆ กลั้นขำเลยพี่ไม่เตรียมไม่นอน <laughs> แต่มาดูกันว่าคลิปนี้ทำให้ผมตื่นได้ไหม โอเคมา อะไร ทักทำไมชิกา โอ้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  ชิกาบอกมึงจะ jump scare กูทำไมเนี่ยมันห้างที่ตูหรือเปล่า โอ้โห ดูหน้าโคตรทึ่ง แค่อยากจะช่วยเฉยๆ จะร้องทำไม <laughs> เอามอนตี้จับหัวล็อกซี่ทำไม ยืมมือมาเอาตบหัวทำไมวะแน่ ล็อกซี่บอกไปทำอะไรให้ <laughs> อยู่ๆก็ตบหัวตูหลังแหวน เฟรเดยืนทำอะไร มองซ้ายมองขวา หวัดดี อ้าว อ่ะเคาะ โอ้จะ โอ้หายไปเลย เอ้าแล้วเฟรดดี้มันจะหายด้วยทำไม <laughs> เมื่อกี้น่าเป็นแกกอรี่ครับผมนะ ทำไมมอนตี้เฮลิคอปเตอร์ตัวไม่เข้าใจ <laughs> เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เฟรดดี้วิ่งมาต้องดูเสียงวิ่ง โอ้ เหนื่อยไหมเอง มอนตี้บอก แต่ทำไม
Monty, Roxy's OnlyFans password is in her room somewhere.
ล็อกซี่ OnlyFans password น่าจะอยู่ในห้องเธอหาให้เจอได้ไหม จะหา OnlyFans ไอ้นี่ติดเลท <laughs> เลย นี่ ล็อกซี่ OnlyFans แฮกเรียบร้อย โอ้โห นี่แฮกเอาเลยเหรอ โอ้ เก่งจุงเบย ทำไมหน้าเองเป็นยังไงวะเนี่ยเล่นหลอก เฮ้เฮ้ดูทำไมหน้าเป็นยังไงคน โอ้โอ้ยท่าเต้นมีมกลับมาอ่ะ <laughs> วัด หมดกันเพลง DJ Music Man ตูเอามาเต้นโอ้ยเฟรดดี้ Twerk ก็ผมนะมีใครอยากดูบ้างอ๋อนี่ไงโมเดลบอนนี่อ๋อเจ้านี้เป็นเจ้าดีที่ผมเคยดู โมเดลนี้เคยเห็นอยู่ อ้าว เล่นกันเองซะแล้วตอนนี้แวนดี้มาทำยังไงอู้กดแล้วโอ้ยโหโอ้โหใช้ action โอ้โหยังเท่มันขำตรงไหนมันเท่มากเตะกันโอ้โหจับมาพลุกเจ้า what the fuck วะเว้ย
What do I do, Lord?
ทำไมหน้าเองเป็นอย่างนั้นวะเนี่ย
Destroy the child. Corrupt them all.
อดหลับอดนอนแล้ววาเนซ่า
This is their plan, people. These are demons. Just like the Bible says, it's basically an intergalactic invasion into this space through people.
หุ่นบอกหน้าตาน่ากลัวกว่าพวกตูอีกเนี่ยเอา จริงๆ
I'm telling you, it's what all the ancients said. It's what they warned of. It's what we're dealing with. They're demons. They're freaking interdimensional invaders, okay?
อ้าว
I'll just say it.
ชิกาบอกกูฟังไม่ไหว
Make fun of me all you want on CNN or wherever, but everyone already innately knows this.
ตายไปแล้วหนึ่งตัว
These people are not freaking humans, okay?
The baby needs to know we're helping it, not hurting it. It needs a hug.
เจกอรี่บอกทำไม
You call that a hug? This is a hug. The patty party. The
ซันก็ไปทั่วจริงๆจะโดนไหมเนี่ยอ้าวบีบซะ
crusher. The long
ลูบซะเอาซันอย่ามาใจเกเรแถวนี้สิ
stroke.
โอ้ต่อย
Not to be confused with the rub-a-dub-dubber.
สาวๆบอกอย่าดูเกกอรี่
One rule. Keep your pants.
ซันมันรู้ยังไงวะเนี่ย ทาชิกะ โอ้มูน อ๋อมุกปิดเปิดไฟแล้วเปลี่ยนร่าง เป็นซันแล้วก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นแต่ว่าเป็นมูนและสโลดอ๋อโอเคโอเค หมอบไปเล่นเดี่ยวเหมือนกันนะเราเนี่ยซันแอนมูน
This is Alpha Team. Looks like we have a slowly approaching bear. The bears will be in eventually.
อะไรวะเนี่ย
Bear will arrive soon.
ไอพวกนี้พวกจากทีม TF2 มา ยิงเฟรดดี้ใหญ่มันต้องขนาดนะว่านาปืนกลปืนวาซูก้าว่า what เฟรดดี้อัตราเห็นแกได้วู้อย่างเท่โอ้ เข้ามาถึงแล้วผมเนี่ย โอ้หล่นมาจากไหนมอนตี้ เอา
Press brake pedal to start, okay? You are a failure.
จะขับยานหรือไง โอ้ นี่เราอยู่ในโลกอะไรวะเนี่ยโลกหลังสงครามหรือไง เว้ยเอาป้าย ตลกคือป้ายทำความสะอาดไปนั่งที่นั่งคน นั่งยานทำไมวะเนี่ย หรูซะเหลือเกิน นี่ทีมอเวนเจอร์เลยปะเนี่ยนั่นคือมีเก่งเท่วานิซ่าวันดีชิกาล็อกซี่สาวๆอยู่อีกล็อบบี้หนึ่งเกโกรี่นั่งคนเดียวสมหน้า <laughs> ทำไมเกโกรี่ถึงนั่งคนเดียว อู้กล้อง แล้วก็หุ่นยามเนี่ย ไอ้คลิปนี้คุ้นๆนะผมเคยเห็นไหมเหรอ
Hey, Gregory. I got some pizza for you.
เออเนี่ย อันนี้ผมว่าผมเคยดูอยู่เนี่ย
Thanks, Dad.
มันขำเหรอ ชะโอะทำไมตามเป็นอย่างนั้น
Gregory, did you just...
อ๋อไอที่เกโกรี่เผลอพูดว่าพ่ออะไร เรียกพ่อได้ไหม มานี่เลย ฉากนี้จะซึ้งถ้าเกิดไม่คิดอะไรเยอะ
Where are you?
ล็อกซี่กำลังหาเกโกรี่เหมือนเดิม ได้กินแล้วไง
Why are you hiding from me?
จะซ่อนจากฉันทำไม เอ๋
Don't be scared.
ไม่ต้องกลัวนะ
Hi, please take.
อ้าวแมปอู
Are you lost?
้ ดีมากเธอเป็นนางเอกทันทีเมื่อจัดการในหุ่นแมปบอทนั่นโอ้โหหลงทางเหรอหิวไหม
Are you
take care ให้ตลอด What the heck
I can help.
ทำไมล็อกซี่อยู่ใจดีเป็นไปได้อย่างไร
No, I'm not. No, I'm not.
Roxy, you're supposed to be on lockdown.
อิจฉาเหรอ
It's not fair.
Well, you totally blew it tonight, you know. Your system crashed and you ruined the show.
นี่มันฉากใน
I just need a little work done.
เกมจริงเลยเนี่ย
Now, parts and services have you on reduced power.
วาเนซ่ามา เอ็ดล็อกซี่ ผมนะสถานสร้างปัญหา
I'm not a loser.
ฉันไม่ใช่ขี้ แพ้
One more thing to deal with.
วาเนซ่าไม่แคร์ทำไมตาคุณเธอเป็นอย่างนั้นวะเนี่ย
Look, we're like 15 minutes from closing and some kid is sneaking around backstage.
ได้นอนมั่งไหม
We should have found it by now.
If you see anything, notify me immediately. Now go back to your room.
ถ้าเจออะไรบอกฉันเข้าใจไหมกลับไปที่ห้องเธอได้แล้ว
<gasps> You think you're better than me? You are nothing!
โอ้โหดูหน้า สยองกว่าหุ่น
You're the best.
คุณสุดยอดมากเลย ชอบที่อันนี้จริงๆแล้วมันเป็นฉากที่วานิซ่าเถียงกับเฟรดดี้ผมนะ แต่ว่าตัดเอาบทพูดของล็อกซี่มาใส่ทำให้กลายเป็นเถียงกับล็อกซี่แทนอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากเลย
See anything.
ลืมไปเลยว่านี่มันโปรเจกต์ห้ามขำตัวแต่ดูคลิปเพลินผมได้ขำบ้างหรือเปล่าในคลิปทุกท่านก็บอกผมมาในกล่องคอมเมนต์กันแล้วกัน ก็พวกโปรเจกต์ห้ามขำนี่ก็มีหลายท่านขอให้ผมทำบ่อยๆผมนะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วผมไม่ค่อยอินมุกคนต่างชาติก็เท่าไหร่หลายๆมุก <laughs> นะ ปกติคลิปนี่เฉยๆผมนี่จะหลุดเองซะมากกว่า ผมได้เผลอขำไปมั่งไหม จำไม่ได้เหมือนกัน ถ้าใครเห็นผมเผลอขำก็บอกผมก็แล้วกัน หรือผมไม่ได้ขำเลย ถ้าผมไม่ได้ขำเลยผมชนะผมนะ เย่ <laughs> แต่ก็โอเคผมนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานผมนะ ถ้าเกิดใครอยากดูผมทำ reaction อะไรแบบนี้อีกก็อย่าลืมกด ไลค์กันเยอะๆครับผมนะ หรือว่าใครอยากให้ผมทำคลิปห้ามขำแบบไหน หรือคลิปห้ามขำอะไรก็บอกไว้ในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าน่าจะต้องเป็นคลิปต่างชาติ เพราะว่าผมไม่สามารถ reaction หรือว่าห้ามขำคลิปของคนไทยได้ ต้องเป็นคลิปต่างชาติ ถ้าคิดว่ามีคลิปต่างชาติที่ทำให้ผมขำแบบขี้แตกได้จริงๆนะ เอาไว้ในกล่องคอมเมนต์แล้วผมนะ เดี๋ยวผมจะลองดู โอเค งั้นสำหรับวันนี้ก็ขอไปก่อน Goodbye หน่อย Good night พิว